สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็คือมัดตะข่ายของนกยูงเนาะครับเนาะ นกยูงลำแพนเนาะครับ พอดีซุ่มพ่อใหญ่เพิ่นเอากบ ไถเขียงเนาะเขียงคือเพิ่นสิเฮ็ดไว้ถ้าสอยดาววันที่แปดที่เก้าเมษาเนาะ เสียง กบมันก็ดังอยู่หมดมื้อก็เลยบ่ได้ลงคลิป พอดีเพิ่นก็เซาแอดก็เลยสิพาท่านผู้ชมมาชมเนาะบาดนี้เนาะ มาชมเป็นนกยูงใหญ่ครับนกยูงลำแพนเนาะ กำลังมัด ตะข่ายใส่ช่วงท้อง เป็นท้องเนาะท้องนกยูงก็มัดตะข่ายใส่แล้วก็สิโป้ปูนไปตาม ตามนี้เนาะตามที่เฮ็ดตะข่ายไว้ อีกบ่โดนครับก็คงสิได้เห็นโฉมหน้าของนกยูงเนาะ มัดตะข่ายมื้ออื่นนี่ก็บ่แล้วยังน้อยเนาะครับ อีกบ่โดนก็สิได้เอาขึ้นแท่น ครับช่วงนี้ก็มัดตะข่ายอยู่เนาะครับ ครับที่พาท่านผู้ชมไป ชมครูบาอาจารย์อีกทีนึงเนาะเทียเพิ่นได้ตัวเด็ด คือครูบาอาจารย์อยู่คำเลาะนี่เพิ่นก็ เที่ยวเขาอยู่บ่เซาเนาะครับ พาชมสวดทรงของนกยูงเนาะครับเนาะ อันนี้ก็หอนเนาะครับเนาะเป็นหอน เป็นศพ ศพของนกยูงเนาะครับนกยูงลำแพน ขณะนี้ก็อยู่วัดคำเลาะเนาะครับ คือหางเพิ่นก็เป็นวงรีเนาะครับ หางเพิ่นก็เป็นวงพระจันทร์ โค้งโค้งไปเทิงๆเนาะ ครับที่พาท่านผู้ชมไปชมพ่อใหญ่เพิ่นนั่งเซาเมียเนาะบัดเทียเพิ่นได้ตัวเด็ดนำเนาะ ก็จังที่พาท่านผู้ชมไปชม ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดอยู่ทางพระใหญ่เนาะเพิ่นเฮ็ดแท่น แท่นพระ พระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิเพิ่นว่าเนาะ มื้อวันที่แปดที่เก้าเพิ่นก็สิฉลองปู่ทวดแล้วก็สิเทพระพร้อมเนาะ สอยดาวพร้อมถ้าหากท่านผู้ชม อยากมาร่วมบุญกับเชิญเด้อครับเด้อที่บ้านวัดคำเลาะเนาะ ให้ที่พาท่านผู้ชมไปชม ไปถามเอาตัวเด็ดนำพ่อใหญ่นำเนาะว่าเทียเพิ่นได้เนาะ ครับนี่พ่อใหญ่เพิ่นก็พอดีเพิ่นก็เอากบไถเขียงเนาะ เขียงเพิ่นก็ต้มไว้ ต้มได้แล้วเพิ่นก็เอามาไถ ให้มันงามเนาะครับเพิ่นก็สิเพียเฮ็ดเฮ็ดเพียสอยดาวเนาะวันที่แปดที่เก้า เพิ่นก็ห่วงก็พักผ่อนเนาะครับเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ พ่อใหญ่สองคน หมู่เพิ่นก็เข้าเมียล่ะครับเหลือแต่เพิ่นเพิ่นห่วงก็เซา พี่ครับมาส้มเขียงนำกันเนาะ ผู้ใดอยากได้เขียงก็มาสอยดาวแล้วครับเด้อวันที่แปดที่เก้า เมษาเพิ่นก็สิ ฉลองปู่ทวดแล้วก็สิเทพระพร้อมเนาะ นี่ครับวิธีเพิ่นต้มเขียงเนาะ ต้มบ่ให้มันแตกครับ ใส่ได้หลายปีก็บ่แตกเนาะ ผู้ใดอยากได้เขียงงามก็มาครับมาทำบุญนำเพิ่น สิพาท่านผู้ชมไปชม ทางด้าน พระประธานใหญ่อีกทีหนึ่งเนาะครับ เทียครูบาอาจารย์เพิ่นได้ตัวเด็ดเนาะที่พาท่านผู้ชมไปขอตัวเด็ดนำเพิ่น นี่ครับสถานที่เพิ่นที่ รอพระ ปางจักรพรรดิปางจักรพรรดิคือหน้าตักสองเมตรเนาะ อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดแท่นอยู่นี่ล่ะ ที่พาท่านผู้ชมไปถามเอาว่าที่ได้ตัวใดเนาะ เทียเพิ่นได้ตัวเด็ด
มีแต่หมู่ เณรบวชใหม่บ่คันพากันได้อยู่ ให้อยู่
เพิ่นเพิ่นอยู่ไสล่ะยัน
อยู่เทิงพุ่นล่ะเฮ็ดเวียกอยู่ ได้ตัวใดหนึ่งสี่แปดกับเจ็ดเก้า มันมาบอกว่าซั่น
เพิ่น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 ได้สี่แปดกับเจ็ดเก้าติครับ
หนึ่งสี่แปดกับเจ็ดเก้าว่าซั่นเขามา เว้าใส่หูว่าซั่น
โอ้มีมีเสียงคนมาเว้าใส่หูเลยติครับ โอ้ คือนี่อาจารย์เพิ่นว่า
มันก็เว้าให้ฟังแล้ว
เณรเว้าให้อาจารย์ฟังเนาะว่า มีผู้มาเว้าใส่หูเพิ่นว่าซั่น เณรเนาะครับเณรเพิ่นพักอยู่เทิงเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ลงมาช่วงนี้ก็มีแต่อาจารย์เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะก็เลยได้มาถาม เพิ่นว่าเพิ่นทันได้ได้เนาะงวดนี้ทันได้ได้ ก็เลยว่ามีแต่เณร เณรได้ว่ามีคนมาเว้าใส่หูว่าซั่นเพิ่นว่า ตัวใดก็ครับลืมแล้วล่ะ
หนึ่งสี่แปดบ่กับเจ็ดเก้าเนาะ
สี่แปดเจ็ดเก้าว่าซั่นเพิ่นว่าสี่แปดเจ็ดเก้าเนาะ นี่เณรเณรเป็นผู้เว้าเพิ่นว่าเพิ่นมี เณรบวชใหม่ได้สองสามมื้อนี่เนาะเพิ่นมาบวชใหม่เพิ่นก็ฝันว่าได้ สี่แปดกับเจ็ดเก้า ครับท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเนาะ มาลุ้นนำกันวันที่ วันที่หนึ่งเมษาเออวันที่ ครับวันที่หนึ่งเมษายนก็มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ สี่แปดเจ็ดเก้าเนาะครับ คือเณรเพิ่นมาบวชใหม่ เพิ่นว่ามีเสียงเสียงคนมาเว้าใส่หูเนาะ เพิ่นก็เว้าให้อาจารย์ฟังอยู่นี่ล่ะ อาจารย์ก็เลยเว้าต่ออีกทีนึงคือว่าเพิ่นว่าได้นำเณรนั่นนะเณรเป็นผู้ใดว่าซั่น ก็เลยเอาคำ เณรฝันนั่นล่ะ มาให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเนาะ วันที่หนึ่งเมษายนงวดนี้อย่าลืมนะครับเด้อท่านผู้ชมคือเพิ่นบอกเนาะ ก็มาลุ้นนำกัน ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมส้มจง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อลำลำรวยๆเด้อ ผู้เข้ามาชมในคลิปส่งสังวาลงานปั้นเนาะขณะนี้ก็อยู่วัด คำเลาะเนาะ อยู่วัดคำเลาะ คือส้มสถานที่ของครูบาอาจารย์เพิ่น เฮ็ดฐานพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิเพิ่นก็ติมาเทมารอ หน้าตักสองเมตรเนาะครับบ่แม่นน้อยครับองค์บักใหญ่มาเทนำกันเด้อครับเด้อวันที่เก้าที่ แปดที่เก้าเนาะเพิ่นติดฉลองปู่ทวดแล้วก็เทิงติ เท องค์พระ เทองค์พระแล้วก็มีสอยดาวพร้อมเนาะครับ มีสอยดาวกันหลายอย่างหลายแนวครับถ้าหากผู้ใดอยากได้ กระตากระมองเป็นเขียงเนาะ ก็มาได้ครับ มาทำบุญมา ผู้มีอยากเฮ็ดโรงทานก็มาครับมาติดต่อไว้เนาะ เพราะว่าบุญใหญ่อยู่นี่เนาะคือเพิ่นสิได้เทพระพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิเนาะ หน้าตักสองเมตร หน้าตักสองเมตรแล้วก็ปู่ทวดอยู่ด้านพุ่นเนาะ ปู่ทวดอยู่ด้านพุ่นเพิ่นสิฉลอง ฉลองแล้วก็สิมีสอยดาวพร้อม ก็คือครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดแท่นถาเนาะ แท่นพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิ สถานที่กว้างครับสถานเพิ่น กว้างดี ด้านบนกับพระพุทธเจ้าเนาะปางสะดุ้งม่าน ปางปราบมารวิไสตักสี่เมตรเนาะครับ ด้านเทิง ครับช่วงนี้เพิ่นก็ เฮ็ด สวยงามเนาะครับเนาะลาย เพิ่นเอิ้นลายหยังก็ครับนี่
บัวความบัวหงาย
บัวขวมบัวงาย อ๋อคือบ่เป็นบัว <laughs> จังซี่ก็เอิ้นแม่นบ่
บัว ทางสร้างเอิ้นบัว
โอ้ครับ ครับครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ด
บัวเข้าไป
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเองเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดเองเลย งามครับ แม้แต่รอพระเพิ่นก็ยังรอเนาะรอเอง แต่ก็บ่ทันได้สมเด็จทันได้แล้วเนาะครับยังทันได้ตกแต่งเก็บรายละเอียดคือก็สิมีหลายอย่างหลายแนว เป็นสังวาลของเพิ่นหลายเนาะครับอยู่ด้านหน้ากับเจตของเพิ่นก็ยังทันได้ใส่ ส่วนแต่งก็ยังทันได้แต่งเนาะ ยังทันได้แต่งคือเพิ่นหัวก็มาตั้งไว้รอแล้วถ้าหากท่านผู้ชม สนใจก็อยากได้ก็มาติดต่อเพิ่นเนาะที่วัดคำเลาะ วัดคำเลาะนี่เพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างครับปั้น ปูนเนาะปูนเป็นเฮ็ดเป็นต้นไม้เนาะครับเฮ็ดเป็นต้นไม้ก็ได้แม้แต่ปูนเนาะ แม้แต่ขางสิเนาะเทข้านไปเพิ่นก็เฮ็ดเป็นต้นไม้งาไม้เป็นขอนไม้ไว้ เฮ็ดได้ครับ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมยังมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อลำลำรวยๆนำกัน วันที่หนึ่งเมษายนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ